ว่าสิบ่กินข้าวแลงพะนะพี่น้อง เบิ่งดูเพิ่นใส่ลูกโดด น้ำยาปลา ขนมจีนเฮ็ดน้ำยาปลาแซลมอน เบิ่งดู ลูกโดด ลูกโดดคักๆ ค่ะพี่น้อง <laughs> ข้าวแลงสิบ่กินพะนะว่า ลวกขนมจีนไว้แล้ว ถาดบักใหญ่หนึ่ง <laughs> มาได้จ้า มาดู โอ้โห ใส่ต้นหอม ใส่กระชาย เน้นๆ เลยค่ะ กระชายเน้นๆ เลย โอ้โห ความอร่อยนัว มาเด้อจ้า มาเด้อ มาเด้อ
That's cheating.
ขนมจีน <laughs> หิวหลายพี่น้อง หิวหลาย <laughs> เว้าผิดเว้าถูก ขนมจีนน้ำยาปลาแซลมอน กระชายหลายๆ ลวกดอกกะหล่ำกินกับต้นหอมอีกต่างหากพี่น้องเอ้ย พริก ลูกโดด เน้นๆ เลยค่ะ <laughs> เน้นๆ เลยลูกโดด มาเด้อจ้า ว่าสิบ่กินข้าวแลงพะนะ <laughs> เว้าก็สิบ่ออกเสียงแล้วพี่น้อง <laughs> หิว <coughs> คนเคยกินหลายนะจ้ะ กระชายเน้นๆ ใบมะกรูดหอมๆ ขนมจีนน้ำยาปลาแซลมอน นี่เน้นๆ เลยค่ะ เน้นๆ เลย มาเด้อจ้า มากินค่ะ ขนมจีนนำกัน